ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อวานนี้มาจบลงตอนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสด้วยพระพุทธภาสิทธว่าผู้ใดละตัณหาในโลกนี้ได้แล้วเป็นผู้ไม่มีเรือนเว้นสิ้นได้เราเรียกผู้นั้นซึ่งมีตัณหาอันพบสิ้นแล้วว่าเป็นพราม คำว่าพราหมณ์ของพระพุทธเจ้าในที่นี้เขาบรรดาท่านพุทธบริษัทโปรดที่ทราบว่าคําว่าพราหมณ์คือคําว่าประเสริฐคําว่าประเสริฐในที่นี้ก็ได้แก่ความเป็นพระอรหันต์เองนี่ท่านแก้วะในตอนท้ายว่าผููใดละตันหาอันเป็นไปในทวารหกหมายความว่าตาเห็นรูป เราก็ไม่พอใจในรูปหูได้ยินเสียงเราก็ไม่พอใจในเสียงกลิ่นสัมผัสเอาคนจะูหมกสัมผัสกลิ่นเราก็ไม่พอใจในกลิ่นคำว่าไม่พอใจไม่ใช่โกรธไม่ความไม่ติดอยู่ในกลิ่นลิงกระทบรถเราก็ไม่มีความหลงในรถกายสัมผัสกายเราก็ไม่ติดในการสัมผัส อารมณ์เขาก็วางเฉยไม่เกลื่อรัรวกก่วไปในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสท่านกล่าวว่าเป็นไปในตะวันหกในโลกนี้เสียได้คือละได้ท่านผู้นั้นเป็นผู้ไม่มีความต้องการอยู่ครองเรือนชื่อว่าเป็นผู้ไม่มีเรือนหมายความเรือนนั้นมันมี ใ้ความรู้สึกในการพอใจในการมีผัวมีเมียในความรักในความปรารถนาในทรัพย์สินทั้งหลายไม่มีเว้นเสียนได้เราเรียกโู้นั้นว่ามีตัณหาและพบมันสิ้นแล้วต่อความที่ตันหาและพบเป็นของสิ้นแล้วเราจึงกล่าวบุคคลนั้นว่าเป็นพรามนี่หมายความว่าทวารหก ตาเห็นรูปเราก็เฉยไม่รักและไม่เกลียดในรูปเราไม่ต้องการในรูปหูฟังเสียงเสียงดีก็เฉยเสียงเขานินทาว่าร้ายเราก็เฉยเฉยเพราะอะไรเฉยเพราะว่าเราเห็นว่ามันไม่เป็นสาระเป็นสารจม,มูกสัมผัสกลิ่นเราก็เฉย ไอ้กลิ่นนี้ไม่ได้สร้างความดีหรือความชั่วลิ้นกระทบรสก็มีความรู้สึกว่ารสนี้มันก็แค่กระทบลิ้นเลยลิ้งก็ไม่มีความรู้สึกเรากินพยางอภาพไปเป็นไปเป็นการระงับเปทนากายถูกต้องสัมผัสก็มีความรู้สึกว่าเวลานี้เรากำลังสัมผัสกับผีเนา่าอารมณ์ใจของเราก็มีความสมบายมีอารมณ์เป็นสุข ไม่ติดในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส,สแสดงว่าผู้นั้นเป็นผู้มีตัณหาและพบอันสิ้นแล้วคือเป็นพระอาหารหันต์ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายต่อไปพระองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงเลขบุคคลนั้นว่าเป็นพรามณ์เป็นอันว่ามือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตัดจบชนเป็นอันมาก ก็พาการรมลุอริยผลทั้งหลายมีประสดาปฏิผลเป็นตน้นตอนนี้ไปก็จะกล่าวถึงข้อข้ออีกตอนหนึ่งในเรื่องข้อโชติสรษฐีเป็นอนว่าตอนนี้ท่านกล่าวถึงพระเจ้าอาชาติศัตรูจะย,ยึดนำบบันของสมมหาเศรษฐีนี่สแสดงถึงความโลภและความเบ็นอันาภานของพระเจ้าอาชาติศัตรู เนื้อความมีว่าฝ่ายเมื่อองค์พระเจ้าอาชาติศัตรูราชกุม,มารที่เป็นลูกของพระเจ้าพิมพิสารสรงคบก,กับพระเทวทัตลงเะชนพระราชวิดาดำรงอยู่ในราชสมบัติแล้วทรงดำริว่าเราจะยึดเอาประสาทของโชติกาเศรษฐี เพราะว่าโชติกาเศรษฐีนี่มีประสาทประกอบก็ได้แก้วเจะการพระราชาย,ยังมีไม่ได้ยึงได้ทรงเตรียมการรบแล้วก็เสด็จออกไปนี่ยดาผ่านมากนะความจริงมหาเศรษฐีนี่อยู่ในขอบเขตของพระองค์ทรงปกครองจะยึดบ้านเขาเตรียมการรบดีไหม จอมอันดภา,านแบบนี้ในโลกนี้เห็นจะพอหาได้นะคือรับราชการมีตำแหน่งหน้าที่แล้วก็ใช้ตำแหน่งหน้าที่ในทางทุจริตคิดม่ชอบกินเงินเดือนภาษีเงก่อนที่ชาวบ้านเขาให้เรื่องชีพมีฐานะใหญ่มีหน้าที่ในการปกครองแต่ก็ยังยึดถือความเลวเป็นสนะพอหากันได้ไหมคนแถวนี้ แถวข้างๆบ้านท่านผู้ฟังรวมความมาลูกจ้างคิดทรยศต่อนายจ้างนี่พอหาได้ไหมหาได้แล้วก็ช่วยกำจัดไปเสียก็ไอคนแค่มีลมให้ใจเช่นเดียวกันมันไม่มีใครจะวิเศษวิโสกับกันจะมันนั่งกลัวกันอยู่ไม่เกิดประโยชน์อะไรกฎหมายมีใช้กฎหมายให้เป็นกฎหมาย ถ้าเขาไม่ใช่กฎหมายเป็นกฎหมายใช้กฎหมู่เป็เครื่องขู่บังคับเราก็ใช้กฎหมู่ได้มันก็หมดเรื่องขึ้นไปเป็นอันว่าเราจะไม่ยอมรับนักถือความเลวทรามของคนนั้นหลายเหล่านั้นเราจะปล่อยให้เขาเลวต่อไปไม่ได้เป็นอันว่าจงถือกฎหมายเป็นกฎหมายระเบียบเป็นระเบียบจงถือว่าคนทุกคนที่เขามีความเป็นอยู่ได้ เขาจ้างมาสปกครองพวกเราดูแลพวกเราเขาต้องเขาจ้างมาเพื่อปรารถนาความสุขเขาให้มาทำดีในเมื่อทำไม่ดีก็เชิญให้พ้นตำแหน่งหน้าที่ไปวิธีเชิญนั้นมันไม่ยากอะไรเชิญตามกฎหมายถ้าเชิญตามกฎหมายไม่ไปแล้วก็เชิญตามกฎที่เราเห็นว่าสมควรแต่กฎข้อนี้จะให้บังคับเลย มันมีวิธีไม่ยากแต่ได้ว่าพูดไปในฐานะที่เป็นพระไม่สมควรเพราะนั้นวแบบ่าเล่าเรื่องกันต่อไปเมื่อท่านองการบ้านขึ้นโชติกาเสถียรขึ้นประสาทที่ประกอบไปด้วยแก้วเจริการจึงเลทรงเตรียมการรบแล้วก็เสด็จออกไปพอทอดรนเนเลเห็นเห็นพระฉายของพระองค์ คือเงาพร้อมด้วยบริวารที่กำแพงแล้วข้าวไทยว่าก็หาบดีเป็นผู้เตรียมการรบคุมพลออกมาแล้วจึงไม่ทรงสามารถจะเสด็จเข้าไปได้นี่สุนินหมายความว่าเมื่อพระเจ้าชาติสศัตรูเสด็จไป พอไปถึงที่นั่นไอ้กำแพงแก้ไปเจ็ดประการมันก็มีสภาพมันก็จกเงาเมื่อก็นำกำลังคนส่วนใหญ่เข้าไปไอ้เงามันก็ใหญ่คนกัท่านมากเท่าไรก็ไอ้เงานั้นมันเป็นหลายชั้นหลายซ้อนด้วยกันก็กลายไปเห็นว่าคนที่กำลังเคลื่อนออกมานะ่ะยิ่งเดินใกล้เข้าไปไอเงามันก็เดินใกล้เข้ามา มันมีกําลังมากกว่าเพราะแก้วเจ็บรายการประตูซับซ้อนประกอบไปด้วยบารมีประเภทนี้โหดูทนไม่ไหวกองทัพของคาวีนี่ใหญ่มากจะสู้เราเราไม่เอารับเปิดดีกว่าเป็นนั้นว่าวันนั้นกลับแต่ว่าความจริงมีว่าในวันนั้นแม้ธรรมหาเศรษฐีเองท่านเป็นผู้รักษาโบสทศีนิน ถ้าไม่ไดยกทัพไปนี่กรรมชั่วของอาชาติศัตรูมีความรู้สึกเป็นอย่างนั้นท่านก็ไม่พูดรักษาโบสดบริโภคอาหารเช้าแต่เช้าตัวแล้วก็ไปสู่พระมิหารนั่งฟังมัธรรมเทศนานอยู่ในสํานักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจา้านี่คนเขายกทัพจะมารบแต่ว่าเจ้าของไม่อยู่บ้าน แต่ก็ความอัศจรรย์เพราะนัดวาสนามบรมีด้วยกำแพงแก้วเจดียการนี้สะท้อนแสงทำให้ปรากฏเป็นเงาพระเจ้าชาติศัตรูเห็นว่ากองทัพจะมารกกระท่าน,ท,านท่านเปิดหนีไปแล้วแต่ได้ว่าเจ้าของไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้ยกทัพนี่นดูกันต่อไปตามพระบาลีที่กล่าวว่าส่วนยักษ ชี้ว่ายมมโมลีคขาไมายักนี่จำให้ดีนะยักนี่มันมีหลายยักยักยอกยักสียักสายักสายักสียักอะไรยักอะไรก็ช่างเถอะแต่ยักที่น่ากโกวที่สุดก็คือยักยอกให้เวลานี้โรคยักยอกแล้วมันได้ยักยอกมันมีมากเขามันได้ชาวบ้านชาวเมืองจงระวังให้ดีนะ ขึ้นไปติดต่อกิจการงานที่ไหนก็ดีถ้ายักษ์ตัวนี้มันไม่ได้กินคือยักษ์ยอกงานมันลำบากติดต่อไม่สะดวกทั้งยักษ์และก็ทั้งยอกถ้าอยู่ใกล้ๆเขตแด,ดนแล้วระวังไอ้พวกยักษ์พวกนี้มันอยู่ริมๆเขตแด,ดนมันยักษ์แล้วก็ยอกหมมันยอกยอกใครยอกพวกเรา คหอยักของหนีภาษีออกไปยักหนีแล้ของหนีภาษีเข้ามาในเมื่อภาษีก่อนผนได้ที่เพิ่งได้แก่แผ่นดินมันไม่ได้ทราบสินงเข้ามาดินก็น้อยไปงบประมาณไม่มีพอใช้มันยอ่อขั้นตทำให้พวกเราเจ็บหัวใจแต่อย่าไปติดใจมันเลยมันจะยักเป็นยังไงมันจะย่อเป็นยังไงมันก็ตายโหงกันไปหมด มันไม่มีใครดีไอ้พวกยักษ์พวกยอกนี่มันมีแต่ความทุกข์มันไม่มีแต่ความสุขมันหาความสุขอะไรก็มันไม่ได้ช่างของมันแต่ย่าช่างเฉยๆนะคงควรจะใช้กิโลใช้ช่างใน่ดีเวลานี้เขาเลิกใช้แล้วกิโลมันมีน้ําหนักสูงใช้กิโลก็แล้วกันถ้าใช้กิโลเราทำยังไง แล้วก็นั่งโดเจ้ายักษ์มันยักษ์มาอะไรอากิโลทุ่มทุ่มกบ,บาลลงไปมานันเขาหดเรื่องหมายความว่าคนอื่นเขายักษ์นะช่างเถอะยักษ์ยอกเราอย่าให้ใจของเรากลายเป็นยักษ์ตัวนั้นไปก็แล้วกันคือจงํำหนิเจ้ายักษ์ตัวนี้ว่าเจ้าจะไปอยู่กับใครก็เชิญไปแต่สำหรับฉันนี่กำลังใจไม่ต้องการยักษ์คือยักษ์ยอก แต่ว่ายักษ์ในที่นี้ตามธระบาลีฟังให้ดีนะยักษ์เขาแปลว่าผู้อันบุคคลคนบูชาหรือว่ายักษ์แปลว่าเทวดาไม่ใช่ยักษ์ทศกันพูดกันไปตามเรื่องท่านกล่าวว่าส่วนยักษ์ที่ชื่อว่ายมโมลีผู้ยดกรัการรักษายืนอยู่ที่สมประตูโที่หนึ่ง ของท่านโชติกาเสถีเห็นพระเจ้าอาชาติศัตรูนั้นจึงถามว่าท่านจะไปไหนี่หมายว่าเทวดาที่รักษาประตูคนดีผีคุมค้มข้ออย่างนั้นถามว่าท่านจะไปไหนแล้วจึงกําจัดพระเจ้า,าชาติศัตรูพร้อมด้วยบริวารติดตามไปในทิศน้อยและทิศใหญ่ หมายความว่าอำนาจของเทวดามีอำนาจยิ่งกว่าคนพานถามว่าี่จะมาทำไมกันพกคุณแล้วก็จัดการขับไล่ไปด้วยอำนาจเมื่อพระเจ้าอาชาติศัตรูพร้อมริวารหนีไปแล้วท่านก็ตามมาหยุดยัง้งปราบจะปราบปรามพระราชาตะพันฝ่ายพระราชาตะพันคือพระเจ้าอาชาติศัตรู ไม่รู้จะหนีไปไหนหนีเทวดาไม่ทันไปทางไหนเป็นเนื้อไปใต้ก็ติดตามติดใช้อำนาจเข้าประหารประหารอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ได้ตีให้ตายทําให้กลัวจึงได้พยายามพนหนีสเสด็จเข้าไปโสวิหารแล้วเข้าไปเข้าไปหาองค์สมเด็จพระบัทิพแก้วเป็นอันว่าพอตัวจะตายเขาก็คิดถึงพระเป็นนั้นว่า หมดท่านี่พระนี่ก็ดีหมนกันแหละใครเขาหมดท่าไม่รู้จะไปไหนเขานึกถึงพระสักทีป่วยไข้ไม่สบายนานๆเก็หนึ่งนึกถึงพระจนมากๆเขานึกถึงพระหาผัวหาเมียไม่ได้ก็นึกถึงพระใกล้กกมมกจะตายแล้วก็นึกถึงพระที่ความ,มวอดวายจะเข้ามาถึงตัวจะล้มละลายก็นึกถึงพระความจริงพระนี่ก็เป็นผู้วิเศษดีเหมนกัน ใครก็ขี้ไม่ออกเยีย่ยไม่ออกเขาก็นึกถึงพระเขานึกว่าพระนี่จะต้องทําอะไรได้ทุกอย่างแต่ความจริงหน้าที่ของพระไม่มีหน้าที่อย่างนั้นมีหน้าที่อย่างเดียวสอนให้คนพ้นทุกข์คือสอนให้คนตัดความโลภตัดความโกรธตัดความหลงให้รู้จักบาปบญคณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์พระไม่ได้ก,กันชาวบ้านตายได้ เป็นอันว่าเมื่อองค์สมเด็จเมื่อพระดาชาคือพระเจ้าชาติศัตรูไปไหนไม่ไหวก็เลยสเสด็จเข้าเบญสุพระมหาวิหารเพึ่งองค์สมเด็จพระวิชิตมานในเวลานั้นท่านมหาเษถีเขาเห็นเทา้าเธอเขาแรมจในทูลถามว่าพระองค์มาสเสด็จเพื่ออะไรกันพระเจ้าค่ะยกกองทัพใหญ่ เราจงได้ลุกขึ้นจากอาสนะยืนต้อนรับแสดงความเคารพในฐานะที่พระองค์เป็นพระราชาพระราชาจะได้กล่าวว่าทัานคดีท่านบังคับบุรุษของท่านว่าท่านจงบังคับบุรุษของท่านว่าจงรบก,กับเราแล้วมาที่นี่าน,นั่งทําเป็นเหมือนว่าฟังธรรมอยู่อย่างนั้นเลย นี่ถือใจความในตอนนี้ว่าพระราชาคือพระเจ้าชาติศตรูนะทึ่มีเงาหงเหงาของตัวคิดว่าเป็นกองทัพที่ท่านมหาเศรษฐีส่งออกไปรบท่านมีความเข้าใจอย่างนั้นนะจึงได้ถามว่าท่านเศรษฐีเมื่อกี้นี้นะท่านส่งกองทัพคือคนของท่านออกมาเพื่อจะรบกับเรา แต่ว่าตัวท่านนั้นเรากลับทาท่าทําทางว่าเป็นคนนักบุญมันนั่งฟังเทศอยู่กับพระพุทธเจ้าอย่างนั้นหรือท่านมหาเศรษฐีจึงได้กล่าวว่าก็สมมติเทพเด็จไปเพื่อจะยึดเอาเริงข้าพระองค์ใช่ไม่ใช่พระเจ้าค่ะาราชาตอบว่าเออเราต้องการอย่างนั้น ฉันอยากจะได้บ้านของท่านมาเป็นวังของฉันดูเป็นอย่างนี้ก็เป็นไปได้ท่านมหาเศรษฐียังกลาบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพแม้พระราชาตั้งพันพระองค์และมีกองทัพมากกว่าน,นี้พันเท่าก็ไม่สามารถเพื่อจะยึดเอาเรองข่าพระพุทธเจ้าได้ เพราะว่าข้าพระพระองค์ไม่เพึงปราถนาหมายความว่าถ้าเขาไม่ให้ไม่มีทางใดที่จะผังได้จะว่าแต่พระเจ้าอาชาติศัตรูคนเดียวเลยต่อให้พระราชาอย่างพระเจ้าจะอาชาติศัตรูอีกสักพันองค์ก็ไม่ได้มีโอกาสที่ตอนนี้ก็หาว่าตามข้อข้อท่านบอกว่าพระราชาทรงถอดแหวนไม่ออก หลังจากนั้นราชาก็กลิ้วฟังแบบนั้นมันโดูโตกันอยู่วา่าน้อยน้กกูเป็นพระราชาแต่ทั่าเจ้านี่มาโดูโตกคนอย่างเราทรงกลี้วแล้วยังตัดว่าท่านก็ท่านจักเป็นพระราชาหรือหมายความนี่หมายความแก่พูดอย่างนี้นะนะมาท้าทายว่าบ้านแกนะจะว่าแต่ฉัน ยกทัพไปของทัพเดียวเลยให้พระราชาพันองค์ยกทัพมาอีกพันทัพก็ไม่สามารถจะยึดได้นี่หมายความว่าท่านจะเป็นพระราชาใช่ไหมล่ะเป็นคำบดใช่ไหมท่านมหาเศรษฐีก็บอกว่าข้าแต่พระองค์พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ปราถนาเป็นพระราชาแต่ถ้าว่าพระราชาก็ดีหรือโจรก็ตาม หรือว่าราชาที่เป็นโจรหรือโจรที่เป็นปร,ราชาไม่สามารถจะถือเอาแม้แต่เส้นได้ที่ชายผ้าอันเป็นของข้าพระองค์นี้แหมผูดน่ารักนี่ก็ถือว่าผู้มีบุญถ้าเขาไม่ให้ที่อย่างเดียวก็ไม่มีทางที่ได้เพราะว่าขณะใด,ดก็ตามทรัพย์สินทั้งหมดที่เกิดมานี่ มันเกิดมาด้วยอำนาจวาสนาบาร,รมีความดีของข้าพระพุทธเจ้าสำหรับบุคคลใดก็ตามที่มีความเลวประจําใจบุคคลนั้งหลายเหล่านั้นจะไม่มีโอกาสเทียนได้ของแม้แต่เศษได้ชายผ้าของพระพุทธเจ้าที่มีอยู่โอ้ยพวกอย่างนี้มันท้ากันี่หวานะ เพิมจริงเขาท่ากันแต่ก็น่าท้าไอ้คนดีท้าคนเลวคนเลวไม่มีความรู้สึกลสอายพระเจ้าอาชาติศัตรูนี่เป็นพระราชาปกครองเขาเวลานั้นเป็นสมัยราชาธิปไตยจะมีคำสั่งยึดทรัพย์จะมีคำสั่งฆ่าใครเมื่อไรก็ยังได้แต่ได้ว่าอาศัยว่าพระองค์ปราศจากทศทิศราชธรรม เป็นอันดาภานแม้แต่ข้อพ่อ,อยังฆ่าได้แล้วก็ทําไมคนอื่นจะทำไม่ได้ความจริงน้ำประไัยของประราชาประเภทนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับข้าราชการณ์นคนอัปรีที่กินภาษีอารกรของชาวบ้านแล้วไม่มีความซื่อสั์สุริจคิดแต่ยคดเจโกงเวลาของทางราชการบ้างคิดโกงภาษีอารกรบ้าง การใช้ใจ่ายบอกว่าไม่พออยู่เสมอไม่ได้ดูว่าชาวบ,บ้านนะ่ะที่เขาทำมาหากินกันด้วยความลำบากกว่าจะได้เงินมาแต่และบ่ายก็แสนยากนี่มีเงินเดือนเงินดาวกันเท่าไหร่ไม่รู้จะพอโคดโกงตลอดเวลานี่ว่าเฉพาะคนเลวนะสำหรับคนดีก็มีอยู่มากคนพวกนี้เราคนบูชาแต่ว่าเจ้าคนพวกคนเลวนี่ควรจะขับเข้าป่าไปซะนะมันดี เป็นอันว่าพระราชาเมื่อได้ฟังแบบนั้นแล้วท่านก็ตัดว่าเนี่ยก็ฉันจักถือเอาตามความพอใจท่านจะว่ายัางไงหมายก็ไอ้บ้านนี้นะท่านจะไม่ให้เพราะว่าทรัพย์ทั้งหลายก็ตามท่านคิดว่าท่านจะไม่ให้แต่ว่าฉันจะเอาตามใจของฉันในฐานะที่ฉันเป็นพระราชาเนี่ยท่านจะว่ายัางไง ตอนนี้ถ้ามหาเศรษฐีก็ได้กราบทุนว่าข้าแต่สมุติเทพใหความจริงเขาให้สมญาว่าสมุติเทพเนียสมมติว่าเป็นเทวดาแต่หน้ายัางด้านขนาดนั้นนี่มันน่าสลดใจไม่มีความระอายกระใจว่าตัวนี่มีสภาวะเป็นเช่นใดคนน่าด้านอย่างนี้สมัยนี้ยังพอหาบ้างไหม เป็นข e ้าราชการเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่แต่นหน้าด้านอย่างพระรา้าศัตรูแบบนี้ยังพอมีบ้างไหมกินกันบ้างโกงกันบ้างเงินภาษีอกอนที่ไดมาก็เข้ากระเป๋ากันบ้างเขาสั่งให้มาสร้างโน่นทำนี่ก็กินเปอร์เซ็นคนละยี่สิบเปอร์เซ็นสามสิบเปอร์เซ็นบ้างดีไม่ดีก็คนให้ก่าข้าวปลาอาหารที่เขาให้มาช่วยคนจนทรัพย์ถินทั้งหลาย แต่ของท่านหลายแล้วนี่มันหายเข้ากระเป๋าไอ้คนเร็วๆไปหมดในยานี้มันพอมีไหมคนอย่างพระเจ้าชาติศัตรูในสมัยนี้พอหาได้ไหมแต่หารได้ก็เพิ่งทราบว่าจริยานใดที่พระเจ้าชาติศัตรูทำและเวลาตายไปแล้วพระเจ้าชาติศัตรูต้องลงไปไหมในโลหะคมีร์ อาการอย่างนี้ก็จัจมิจะมีจากบรรดาคนทั้งหลายเหล่านั้นถึงแม้ว่าเขายังไม่ตายท่านทั้งหลายไปดูแต่ไอ้ความโอทองที่เขาโอดนะ่ะความจริงมันไม่ไปแค่ไหนหรอกก็มีท่าทางภายนอกมีสภาพเันช้างแต่ภายในใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ถ้าจ้างถ้าจะเป็นช้างก็เป็นช้างที่มีโรค ไอ้โรคนี้ก็เป็นคือโรคเรือนที่มันทรมานกายทรมานใจของเขาเขาไม่ได้มีความสุขหากว่าท่านจะดูให้ดีแล้วไปดูไอ้พวกมันะเ,เลวประเภทนี้เข้าไปถึงหลังบ้านเวลาแต่งตัวมาหน้าบ้านสแสดงการสง่าผ่าเผยท่าทางองค์อาจวางมาดให้ดี ไปรวงเข้าไปถึงใจให้จริงจริง,รงสักทีแกร,รู้สึกแมหมเจ้าโหนี่มันนอนเป็นทุกข์นอนหวาดนอนผว,วาเห็นใครก็เดินมาเห็นผู้บังคับบัญชามาเพราะได้ข่าวนี้ก็สตุ้งหยงได้ไม่ดีนักสีข่าวเราซื้อพิมเดินเข้าไปใจหายวาบับหยิบหน,นังสือพิมเข้ามาก็บอกว่าเวลานี้เขาลงหน,นังสือพิมพ์กัน ว่าคนนั้นจับคนโกงคนนี้จับคนกินยาโวนี้ไม่ทันจะอ่านข่าวใจมันเริ่มดิน้นอารมณ์เป็นทุกข์นี่เห็นไหมคนแบบพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยไม่มีความสุขทั้งในสมัยที่มีชีวิตอยู่และตายแล้วเพราะอะไรเพราะจิตมันโลภแบบนี้จิตโลภอยากจะได้ทรัพย์ของเขา ถ้าไม่ได้ตามใจมันก็มีความโกรธที่ความต้องการอย่างนี้มีขึ้นเพราะอาัยความหลงไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องตายหลงว่าท่านได้ประสาทเจ็บใจกายของอโชติกาเสถีมาเป็นของตนราชาหน้ามนจะมีความสุข แต่ใสยความโง่มันจะโกตรงไหนบ้านเงินก็ตามบ้านทองก็ตามบ้านแก้วก็ตามบ้านประสาทเจ็ดไปการก็ตามเมื่ออยู่ที่ไหนมันก็แก่ที่นั่นอยู่ที่ไหนมันก็ป่วยที่นั่นอยู่ที่ไหนมันก็ตายที่นั่นมันจะมาคุ้มครองป้องกันความตายได้ยังไงเป็นอันาพระเจ้าชาติสตรูนี่อยู่ในสมัยพระพุทธเจ้าแท้ๆยังโง่แบบนี้ ยังหาความสุขที่แท้จริงไม่ได้อริมัญดาเทพุทธสาสนิกชนนั้นหลายคนอย่างพระเจ้าชาติศัตรูเลวฉันใดช่านจงดูบุคคลทั้งหลายที่สืบเนื่องกันในโลกนี้ว่าถ้าใครเลวอย่างนี้แล้วจงอยา่าคบหาสมาคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคืออารมณ์ของเราคนอื่นเลวเราพอเลี่ยงได้แต่ว่าถ้าใจของเราเลวแล้วมันเลี่ยงไม่ได้ ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนั้หลายจงหลีกเรื่องอารมณ์ใจที่เลวอย่างพระเจ้าชาติศัตรูเสียท่านจะมีความสุขวันนี้มองโดยเวลามันก็บทเสร็จแล้วนั่นต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒน,นะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี